ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสามหนุ่มนี่ผู้หมูป่าฟาร์มทุกท่านครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ครับ สิมาอัปเดต แม่หมูตั้งท้องครับ แม่หมูตั้งท้องเริ่มจากตัวที่หนึ่งครับตัวนี้ครับ อันนี้ได้ประมาณเดือนเศษๆครับ ครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผสมแล้วครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ตัวใหญ่มากตัวนี้ครับตัวที่สาม ตัวที่สี่ มาตัวนี้ ครับตัวที่ห้า อันนี้ท้อง เข้าเดือนที่สองแล้วเดือนสอง สองเดือนแล้ว ครับ ครับพอพันครับ คุ้มฝูงอยู่นี่ครับเจ้าฝูง เพชรดำ เพชรดำ รายงานตัวที่เพชรดำหันหน้ามา ครับ สำหรับแม่นี่ครับ อีกแม่หนึ่งครับ อันนี้ก็ท้องแล้วครับผสมแล้วเรียบร้อย มาแม่นี่ นี่เขาผสมเป็นตัวที่หก ครับ มีท้องแล้วเรียบร้อย ตัวนี้กับตัวที่เจ็ด ครับที่แปด นะครับตัวที่เก้าตัวนี้ แม่นี่ยังเลี้ยงลูกอยู่ครับ แต่กับบ่มั่นใจว่า ผสมยังนะครับ แต่ว่าครับ เบิ่งเรายังยังบนหน้าสิบ่ท่านผสมครับ แต่ตัวนี้ครับแม่ตัวน้อยครับตัวนี้ก็ ผสมแล้วครับเป็นตัวที่สิบ นะครับสรุปว่ามี แม่พันธุ์ที่มีท้องอยู่ทั้งเบิดสิบตัวครับ ทั้งหมดสิบตัว ส่วนแม่นี่นะครับอ้วนซื้อเรื่อง บ่ท่านบ่ท่านท้องอยู่นะครับ นะสิบ่ท่านทับครับ ไล่ๆกับแม่นี่ครับ เพิ่งคลอดเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ครับ แม่นี่เด้เป็นจังได อ๋อมานอนให้นมลูกครับแม่นี่ก็ อ่า ทับแล้วครับผสมแล้วเรียบร้อยแต่ว่าบ่รู้สิผ่านรอบยัง เพราะว่าตอนผสมน่ะ เจ้าเพชรดำไปกัดหูเขานั่นแหละครับ ครับตอนนี้ก็ หมูน้อยครับตอนนี้ รออีกประมาณ สองสามอาทิตย์ครับ สองสามสัปดาห์ครับจำหน่ายได้แล้วครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตัว ครับ รอบนี้บ่หลายครับรอบนี้ มีอยู่สองสามแม่ครับ มีสองสามแม่ ครับ ครับ คือเก่าครับช่วงนี้ก็ กำลังสิคุณอาหารเขาครับ เนี่ยครับกำลังสิคุณอาหาร ก็เอาหัวอาหาร เอา เอาหัวอาหารเอา ห้ำนะครับผสมไว้ ข้างในข้างจังสี่ครับ ให้เขามากิน ช่วงนี้เป็นช่วงคุ้นน้ำหนักครับ น้ำหนักก็สิได้ประมาณจักเดือนเศษๆนะครับถ้ามันถ้าถ้ายางซาด้วยครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งตอนนี้น้ำหนักก็ผ่านแล้วเรียบร้อยครับ ครับช่วงนี้ ที่เห็นอ้วนๆครับ เขา ผสมติดแล้วไหมครับ พอผสมติดแล้วช่วงนี้เขาก็ต้องเร่งอาหารเขานิดนึงครับเพื่อโครงสร้าง เพื่อโครงสร้างที่ดีครับลูกออกมาก็ลูกดกครับ ลูกดกแล้วก็สมบูรณ์ครับเวลาคลอดกับปัญหาการตายแล้วตอนคลอดออกมานะครับก็สิบ่ค่อยมีนะครับคลอดออกมาตัวน้อยต่อตายยังเสียบ่ค่อยมีครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็ คลอดออกมาสิบตัวสิบเอ็ดตัวเสียครับ อ่าบางที่ก็เกิดข้อผิดพลาดก็คือ อ่าแย่งนมกัน แต่ว่าพลิกโตของแม่เขาก็ทับตายยังเสียก็มีครับแค่ อัตราการตายเนี่ยก็คือโดนพ่อเท่านึงไหมครับ โดนพ่อเท่านึง อ่าอ่า บ่ค่อยบ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมีสำหรับคอกผมเนาะ